สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เอาไงดี นพดล
ล้อจอบ
รอจบ แหมช่างนันแหมมาอยู่กับช่างนันนะครับช่างนันวันว่างๆสวัสดีครับ ก็ จะบอกไงดีละมันเป็นร่องน้ำเก่าอย่างนี้นะครับเนี่ย เขา ดันกบนะครับ แต่ว่า อ่าธรรมดา <laughs> ลงไปครับ ต้องถอดคูบออกก่อนนะครับเพราะว่า หางมันมันก็ได้กดหางได้นะครับ บอกแล้วอย่าว่างกลายเป็นไม่ว่างเลยไง <laughs> เฮ้ย เนี่ยรอยอันนี้เป็นร่องน้ำเก่านะครับแต่ว่า ไม่รู้นะครับ ก็เลยเห็นแต่รอยรถปั่นไว้เนาะรถปั่นก็น่าจะติดนี่แหละ
แต่ล้อรถปั่นลงไปได้
อืม ฮะ
ล้อรถปั่นลงไปได้
รถปั่นเขาลงเขาก็เตะ
น่าจะลงล้อหน้าเฉย
<laughs> ขึ้นไหม คำมังโคนนะครับ โอ้ คำอยู่เลยอะ
ล้อออกแล้วมั้งโคนอ่ะ
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับบังโคนละมันเกี่ยวกับเจ้าละ อ่าดีดีดี เป็นล้อใบสามครึ่งนะครับอ้าว ตีน้ำมันอ่ะ ไม่ตีไว้ ฮะ เออ ที่จริงเราพูดถึงแล้วเราเชือกดึงก็ขึ้นนะครับ แหวกให้หมดเลยโดนมุมมุมด้วยมุมมุมด้วย มุมมุมตรงโคนด้วย
ยังไงเหรอ
เออมุมอ่ะไม่ใช่มุมอ่ะมุม เออ เดี๋ยวหาหนู ตกรูปลาไหล ขุดหนู เออขุดเข้า เอา เฮ้ยไม่ต้องมาช็อต <laughs> ฟันบางโคนทิ้งอีก เอาเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย พอ เอาซะจนได้แต่แรกว่าจะไม่ถ่ายนะวันนี้ เอาซะหน่อย รักดึงหน้าหน่อย เอ้า โอ้โห โอ้โห จม เฮ้ยไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง โอ้ติดข้างคณะแบบนี้เอาขึ้นยากด้วยนะครับ โอ้ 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 นี่ โอ้ รถมาช่วย เฮ้ยหงายท้องมาเนี่ย โอ้ยบิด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  ยกมาแล้วรอยก เอาหลังขยมล้อไว้ เออ ลอยลอยลอย ไปถ่ายดิ เร็ว นี่หายใจไม่ทันอีกอ่ะ อะไรคน มันหมด
หมดแล้วเหรอ
ยัง
ขับไปโก้เอมาดูดีกว่า
มันหมด นะครับต่อย
ขอขับนะ
เรียบร้อยน้ำมันหมด
น้ำมันหมด
เครื่องมันจะแข็งอ่ะ
มันจะ มันจะแข็งไง
พรุ่งนี้ค่อยมาเอา
เอา เป็นไงไม่ว่างเลยตอนนี้
ไม่ว่าง
ไม่ว่างบอกแล้วอย่าว่างหลายเป็นไงเราขึ้นได้เลย อะไรโดนตะขาบต่อย โดน ตะขาบต่อย
เกือบ
โอ้เกือบแหม่
ตัวใหญ่นะ
แล้วขับอีกวงเอมาดิ
ไอ้รถมันตะแคงนะครับแล้วทีนี้น้ำมันมันมาอยู่ฝั่งนี้ มันก็เลยดับ <coughs> ฮะ เอาเวรกรรม ฮะ อะไร ถุงมือ <laughs> ชอเสี่ยวไง
เทคสอง
<laughs>
คัดที่สามเทคที่สอง
แต่น้ำมัน
Action
โห
ปวดคอกับแม่มดแดง
โอ้โห อ่าวาวหายอีกเอ้ยใครรักวาวโดนวะ เห็นช่างไม่ได้เลยนะ
ว่ามันขางอยู่ปล่อยมันโน้ไม่ต้องไปลาดไม่ต้องไปลาด เพราะว่าจังหวะมันนั้นอยู่
เฮ้ย เสร็จแล้ว
มาเริ่มแล้ว
ขอนหางขอนหาง อึ๊บ โอ้โห โห
อยู่ห้องเอง
ฮะ วิน วินยังไงอะ
ไม่ใช่ดึงแล้วมั้ง
จมเหรอ
มันก็หมุนขึ้นอีกรอบเลยเร็วๆนะ
เอาละ
มีอะไรอีกรอบเนี่ย
มันจะวีเลยนะ
เอาไงดีวะ
อันนี้ยังดึงง่ายนะ
อย่าอย่าเพิ่งบีบเลี้ยวเลยลองลองลองเดินเดินหน้าไปนี่ เดี๋ยวติดบางโคน โกนบางโคนเอาก่อน ติดบางโคน
จบจบไปดูจบ
จอบ เพชรจับมา ตอนเย็นไปแชร์คลิปไปด้วยนะ เดินมาเดินมา รู้ป่ะตอนเย็นอ่ะ ตอนเย็นไปแชร์คลิปไปด้วยนะออกออก ยูทูบ แล้วเนี่ย รู้ป่ะ <laughs> หลอกให้เด็กแชร์คลิป
มึงจะบอกแม่กูมึงเอากูมาตากแดด
<laughs> เอาลูกฉันมาทำอะไร โอ้จม มันอยู่ติดชายคะนาด้วยนะเอาขึ้นยาก ถ้าว่าอยู่กลางๆกระทงหรือว่าตาม แบบที่มันอันนี้มันอัดคะนาพอดีนะ อู้หมดแดงไฟก็เยอะ เรียบร้อยมาถึงก็ประเดิม รถติด <laughs>
ไม่น่าไม่น่า
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าว่าง <laughs> บอกแล้วอย่าว่าง เอานั่งแล้วนั่งแล้วนพดลนั่งอีกแล้ว เจอตัวยัง
อะไรนะ
เจอตัวยัง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้ว ตัวใหญ่น่ะหนูใหญ่ ไม่หนูก็ปลาไหลนะรู้นะ ติดชายคะนาเนี่ยขึ้นยากมากนะ มันอัดชายคะนาอยู่เลยแล้วล่องเก่าด้วย
พวกนั้นลงคลิปจะบอกแม่กูมึงกูมันตากแดด
ฮะ เออ ไม่ได้ลงไง ให้มันลงไปทำไม โยนลงให้รถติดอีกอ่ะ เออ เราเดินจับหางก่อน
ไปแล้ว เออ
โอ้ย
โน้ตจับหางหน่อย
โดนจับหางหน่อยเดี๋ยวติดใหญ่ เฮ้ย
เรียบร้อย
เอาแฮกมานี่มามามือถ่าย มางี้แฮกมางี้ เอ๊ะ
ไม่แม่ทีเนี้ย
แจ๋ว ขึ้นแล้วเป็นไง หมดแรงดิ หมดแรงเปล่า
จุก
จุก <laughs> หมดแรง
หนาอ้วนเลย
เออไม่น่าอ้วน บอกแล้วอย่ากินกันนอนอ่ะ กินกันนอนมันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ยหอบ <laughs> โอ้ย
พูดซะเลย
โหดูหลุมเลย อย่างที่บอกนะมันอยู่ชายคันนามันจะโอ้ยพอดี กับจุ่มตูด อยู่ชายคันนานะครับเอาขึ้นยากถ้าไม่หมุนเอาขึ้นก็มันต้องดึงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากดห่างหน่อย
อ่ะโอเค
เดี๋ยวจะยกขึ้นใส่
โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วย <laughs> เป็นไงแล้วมาถึงก็เหนื่อยบอกแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ